หลวงพ่อ คนทั้งโลก 7% นับถือศาสนาพุทธ นอกนั้นศาสนาอื่นหมดเลย
ใช่
แล้ว 7% นี้จะมีกี่คนที่จะ เข้าถึงจริงถึงจริงๆใช่ไหมครับ
ที่เมืองไทยก็ถามด้วยเหมือนกันนะฮะ เมืองไทยก็นับถือศาสนา
พุทธ
ในคำสั่งสอนนะในชื่อนะแต่ไม่ได้
ในทะเบียนบ้าน
ในปากนะ จิตใจที่ไหนก็มีคนดีและมีคนชั่วไม่เกี่ยวกับศาสนา ศาสนาคริสต์ก็มีคนดี คนดีมากนะแต่คนชั่วเยอะนะ ศาสนาพุทธก็เหมือนกัน แต่เมืองไทยก็ยังดีอยู่ คนไทยเนี่ย เรื่องนึงก็เก่งอยู่นะจอมตุนคนอื่น
นะครับ
จอมตุนคนอื่น
อ๋อ
เรื่องนี้เก่งมาก ไหนสุรพิษกี่วัน3 วัน
4 วันครับ
4 วัน ชิดชัยได้ยินไหม
สาธุอนุโมทนา อนุโมทนายินดีด้วย
น่ายินดี ไหนชิดชัยเมื่อวันกี่ชั่วโมง
5 รอบ
5 รอบรอบละ40 นาที
ก็มีชั่วโมง10 45 20
20นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อครึ่งชั่วโมงก่อนนอนหลวงพ่อ
ครึ่งชั่วโมง20 นาที40 นาที
ชั่วโมงกว่าก็มี
นะ ต้อง รอบละ1 ชั่วโมงไม่น้อยกว่า1 ชั่วโมง
ไม่มันพอทำไปแล้วมันจะถอนออกมาหลวงพ่อ
นะ
พอถอนออกมาแล้วผมก็พยายามพิจารณาร่างกายอยู่
เอา
แล้วก็พอลืมตาบางทีก็1 ชั่วโมงกว่าบางทีก็40ผมก็หยุด
ก็ธรรมดานะมันชิดมันถอนออก ฮะก็ต้องตึงกลับ นะ
แต่หลวงพ่อผมเอาถ้าภาษาโลกเขาบอกว่าตามสถานการณ์นะหลวงพ่อ
ใครพูด ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่พูดแบบนี้ ไม่มีใครพูดแบบนี้
อ๋อตามเหตุปัจจัยอย่างนี้ไหมหลวงพ่อ คือสมมติว่าวันนี้ผมมาวัดเนี่ยตอนเช้าสองรอบก็ไม่ได้ทำแล้วก็ตามเหตุปัจจัยผมหมายความว่าอย่างนี้ คือไม่ได้หมายความฟิกว่า
ทำไม
ต้อง5 รอบทุกวัน แต่ว่าวันนี้มาวัดตอนเช้าก็หายไป2ก็เหลือตอนเย็น3อันนี้ตามเหตุปัจจัย
เนี่ยมี <coughs> เมื่อนอน8 ชั่วโมงยังมี16 ชั่วโมงฮะ
อันนั้นค่อยๆพัฒนาต่อไป ค่อยๆพัฒนา
เพราะว่าเมื่ออยู่ที่วัดก็ต้องอย่างน้อยก็ทั้ง10 ชั่วโมง
อ๋อมันก็จะกลายเป็นความเครียดนะหลวงพ่อ
เนี่ยนิสัยที่ของเราทำไว้ได้เห็นความเครียดขึ้นมา และฝัดกับกิเลสที่ทำให้เราเครียด ก็ทำให้เราทุกขเวทนาเมื่อไม่เห็นก็ไม่ฝัดก็ไม่ได้เมื่อไม่เห็น <coughs> เมื่อไม่เห็นศัตรู มันสู้ได้ยังไง
อ๋อครับ
ฮะ
ค่อยๆค่อยๆ
เข้าใจแล้วเหรอ โอเคครับผม ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิทังทุมหังคิปเมวะสมิจฉโต สาเบปุเรนตุสังกปาชันโดปนาระโสยะถามานิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสาปโรโก วินาศตุมาเทภวัตวันทรายโยสุขีติคายโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลังอาคันตุสาปเดวัฏาสาบาพุทธานุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังอาคันตุสาปเดวัฏาสาปธัมมานุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังอาคันตุสาปเดวัฏาสาปสังฆานุภาเวนะสดาสติภวันตุเต คนไม่อยากเห็นศัตรู มันน่ากลัว ไม่ใช่เดินนะ สุลผิดนะเมื่อไม่ฝัดกับกิเลสมันกิเลสก็ไม่ยอมถอยนะ